สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านของช่องบ้านในฝัน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีงบประมาณในการสร้างบ้านน้อย แต่มีความฝันว่าอยากได้บ้านสวยๆสักหลังหนึ่ง ไม่ต้องใหญ่โตอะไรมาก เอาไว้พักพิงอาศัย และกำลังมองหาแบบบ้านอยู่นั้น วันนี้ทางช่องบ้านในฝัน เราก็มีแบบบ้านเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก ซึ่งเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียว ขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีครัวเล็กๆในบ้าน พื้นที่ใช้สอยประมาณ 32 ตารางเมตร งบประมาณในการสร้างอยู่ที่ประมาณ 350,000 บาทเท่านั้น จะถูกใจขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ แบบบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์น ยกพื้นสูง หลังคาเป็นเพิงแหงน ฝ้าเพดานเป็นแบบเพดานไม้ ผนังตัวบ้านทาสีเทาสลับสีขาว ข้างผนังบ้านตกแต่งด้วยไม้ระแนงสีส้ม ทำให้ตัวบ้านดูมีสีที่ตัดกัน ไม่กลมกลืนกันจนมากเกินไป มุมห้องติดตั้งหน้าต่างแบบกระจก ตัดแสงสีฟ้า กรอบด้วยบัวสีขาว บันไดทางขึ้นบ้าน ปูพื้นด้วยกระเบื้องสีขาว สลับกับทาสีขอบบันไดสีเทา ทำให้ดูเข้ากันอย่างลงตัว ผนังหน้าบ้านกุด้วยไม้ตกแต่งผนังอีกฝั่งด้วยอิฐ ทำให้ตัวบ้านมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ส่วนของประตูทางเข้าบ้าน ติดตั้งประตูบานคู่แบบเลื่อน กระจกสีตัดแสง ประโยชน์ของกระจกสีตัดแสงนั้น จะช่วยลดพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ผ่านเข้ามาจากภายนอก เข้ามาสู่ภายในตัวบ้าน ทำให้ตัวบ้านนั้นไม่ร้อนและอ้าวจนเกินไป ผนังที่ตกแต่งด้วยอิฐ โชว์เสน่ห์ความดิบแบบ loft style เปิดประตูมาก็จะเจอเคาน์เตอร์ขนาดเล็ก ที่มีอ่างล้างจาน พร้อมกับใต้เคาน์เตอร์ที่มีที่เก็บของ ซึ่งมีขนาดกระทัดรัดกำลังพอดี ผนังห้องกุด้วยกระเบื้องสีขาว มุมที่มองจากในตัวบ้านออกไปยังประตู สังเกตได้ว่าตรงข้ามประตูบ้านเป็นห้องน้ำและครัวเล็กๆที่อยู่ติดกัน ภายในห้องทาสีผนังสีขาว ปูพื้นด้วยกระเบื้องลวดลายสีขาวดำ ติดบัวกันเปื้อนสีดำ มีการก่อปูนบริเวณมุมห้อง ทำเป็นช่องชั้นๆ ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน ขอบสีทองไว้สำหรับวางของ ในตัวบ้านติดตั้งหน้าต่างหลายจุด ติดมู่ลี่กันแสงเพื่อลดความร้อนภายในตัวบ้านด้วย ตกแต่งฝ้าเพดานห้องแบบหลุม ประดับด้วยพัดลมติดเพดาน พร้อมฝ้าหลุมซ่อนไฟสีน้ำเงินไว้ ทำให้ตัวบ้านดูมีสีสัน ส่วนของผนังห้องน้ำกุด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว ภายในผนังทำเป็นแบบช่องๆ เพื่อวางอุปกรณ์ในการอาบน้ำ ในห้องติดตั้งอ่างล้างหน้าแบบลอยบนเคาน์เตอร์สีดำ ประตูห้องน้ำเป็นแบบประตู PVC กระจกลายดอกไม้เพิ่มสีสันให้กับตัวบ้านให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น และนี่ก็คือบรรยากาศในยามค่ำคืนค่ะ แสงไฟช่วยทำให้ตัวบ้านดูอบอุ่น บ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็ก แต่ก็สร้างได้ออกมาได้ลงตัวและน่าอยู่ แถมใช้งบประมาณไม่เยอะ ทำให้หลายๆครอบครัวสามารถเอื้อมถึง เพื่อนๆชอบบ้านหลังนี้กันไหมคะ หวังว่าจะถูกใจกันอยู่บ้างนะคะ ผลงานการก่อสร้างเป็นของทีมงาน A9 รับสร้างบ้าน คุณดาวเรือง หากเพื่อนๆท่านใดสนใจแบบบ้าน สามารถติดต่อสอบถามได้ตามข้อมูลด้านล่างใต้คลิปเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องบ้านในฝันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำต่อไป สำหรับวันนี้ทางเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ